หลายปีที่ผ่านมาสังคมไทยเผชิญปัญหาความไม่เท่าเทียมเกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมขยายช่องว่างเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆรายได้เฉลี่ยของประชาชนเพิ่มขึ้นแต่กลับกระจุกตัวอยู่กับคนบางกลุ่มคนรวยรวยขึ้นแต่คนจนไม่ได้รวยขึ้นตามไปด้วย คนในสังคมเมืองกับชนบทมีโอกาสในสังคมแตกต่างกันอย่างชัดเจนกลายเป็นจุดอ่อนทำให้ผู้ไม่หวังดีใช้เป็นเงื่อนไขสร้างความวุ่นวายขึ้นในประเทศ ซึ่งสองปีที่ผ่านมารัฐบาลได้ดำเนินการแก้ปัญหานี้ด้วยการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนสร้างอาชีพและความมั่นคงด้านรายได้รวมทั้งมีการจัดสวัสดิการสังคมเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและมีโอกาสเลือกใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ด้านสังคม ปราบปรามผู้มีอิทธิพล ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน ตั้งกลไกในแต่ละหน่วยงาน การจัดระเบียบสังคม จัดระเบียบรถโดยสาร จัดปัญหาผู้บุกรุกคู่ครอง ผลักดันสวัสดิการทางสังคม ดูแลผู้ด้อยโอกาสรายได้น้อย กำหนดให้เด็กไทยเรียนดีอย่างมีคุณภาพ สิบห้า ปี ที่สำคัญคือการปรับปรุงกฎหมาย ให้ทุกคนในสังคมมีความสุขร่วมกัน คนมีมากก็ต้องแบ่งปันมาก ด้วยภาษีมรดก ภาษีที่ดิน หรืออื่นๆ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคม
เริ่มกันที่การตรากฎหมายและแก้ไขกฎหมายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม เช่นรัฐบาลได้ตราพระราชบัญญัติภาษีการรับมรดกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ สี่สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาษีเงินได้จากการรับให้เพื่อดำเนินการจัดเก็บภาษีจากการรับมรดกเฉพาะที่มีมูลค่าจำนวนสูงมาก ซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วไป
ยังมีการปรับปรุงการเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดินและภาษีบำรุงท้องที่ตามกฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจัดเก็บภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสมมีรายได้เพียงพอที่จะนำมาใช้บริหารจัดการในพื้นที่ของตนเองเกิดความเป็นธรรมแก่ผู้เสียภาษีและช่วยกระตุ้นให้มีการใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารท้องถิ่นยังสามารถขอความเห็นชอบจากรัฐเพื่อลดหรือยกเว้นภาษีให้เจ้าของอาคารบ้านเรือนที่เสียหายถูกทำลายจากเหตุต่างๆด้วย นอกจากนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและสามารถเข้าถึงบริการของหน่วยงานของรัฐได้โดยง่ายจึงได้จัดตั้งศูนย์ราชการสะดวกหรือ Government Easy Contact Center ให้บริการประชาชนเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกกระทรวงกรมและรัฐวิสาหกิจต่างๆ
รัฐบาลได้สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนผ่านกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชนให้ดีขึ้นเช่นโครงการส่งเสริมความเป็นอยู่ในระดับหมู่บ้านซึ่งผู้มีรายได้น้อยสามารถกู้ยืมเงินดอกเบี้ยต่ำจากกองทุนหมู่บ้านไปประกอบอาชีพได้วงเงินรวม หกหมื่น ล้านบาทโดยมาตรการนี้ครอบคลุม สาม ล้านครัวเรือนทั่วประเทศที่ผ่านมาได้ปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้มีรายได้น้อยไปแล้วกว่า สาม ล้านรายยังมีโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้านเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐโดยมีการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานของหมู่บ้านดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์พัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพการผลิตและการตลาดพัฒนาสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการจัดสวัสดิการในหมู่บ้านสงเคราะห์ผู้ยากจนที่ไม่สามารถช่วยตนเองได้ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขการศึกษาศาสนาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาและวัฒนธรรมหมู่บ้านซึ่งส่งผลให้เกิดการลงทุนรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าการที่เศรษฐกิจฐานรากไม่เข้มแข็ง เพราะว่ามูลค่าสินค้านั้น มันมีไม่เพียงพอ ฉะนั้น หน้าที่ของ รัฐบาล ก็คือว่า จะทำยังไงที่จะทำให้ มูลค่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเนี่ย มันมีมูลค่าสูงขึ้นมา ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราบูรณาการกันระหว่างหลายหลายกระทรวง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของการไปพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน สินค้าชุมชน ท่านนายกกำชับให้สร้างตลาดให้เขา สร้างตลาดหาทางพัฒนาเขาให้แข็งแรงขึ้น การท่องเที่ยวให้เข้าไปสู่ชุมชน เพื่อดึงท่องเที่ยวนั้นเข้าไปสู่หมู่บ้านและตำบล สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดการ หมุนเวียนทางเศรษฐกิจ รายได้เพิ่มขึ้น ประชาชนรู้จักบริหารปกครองกันเอง พัฒนากันเอง ไอ้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราพยายาม กันมาตลอด ผมเรียนท่านเลยว่ารัฐบาล หมดงบประมาณไปสูงมาก แล้วถ้าท่านดูให้ดีๆย้อนหลังกลับไป ไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่ช่วยเหลือ ฐานรากมากเท่ารัฐบาลนี้
เพิ่มการลงทุนในชุมชนผ่านกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองให้ความสำคัญกับการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานครอบคลุมตั้งแต่กระบวนการผลิตเพิ่มมูลค่าสินค้าและการตลาดซึ่งสามารถกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในระดับฐานรากและชุมชนผลจากการดำเนินโครงการนี้ทำให้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองมีการลงทุนจำนวน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทภายในระยะเวลา หก เดือนซึ่งทำให้ชุมชนพัฒนาอย่างมั่นคงแข็งแรงต่อไป
รัฐบาลได้จัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ผู้ยากไร้โดยคัดเลือกแปลงที่ดินสาธารณประโยชน์ที่หมดความจำเป็นพื้นที่ป่าสงวนสปก.ป่าชายเลนพื้นที่ราชพัสดุนำมาจัดสรรให้ผู้ยากไร้ที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มหรือชุมชนเข้าทำประโยชน์แต่ไม่ให้กรรมสิทธิ์ โดยสามารถดำเนินงานบริหารจัดการในรูปแบบที่เหมาะสมเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนอกจากนี้ยังมีการรังวัดออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงให้แนวเขตที่ดินสาธารณประโยชน์มีความชัดเจนทั่วประเทศป้องกันการบุกรุกไม่เกิดข้อพิพาทระหว่างรัฐกับราษฎรบริหารจัดการที่ดินได้อย่างเป็นระบบ
การช่วยเหลือเกษตรกร และผู้มีรายได้น้อย จัดหาที่ดินที่ทำกิน ให้ราษฎรผู้ยากไร้ในลักษณะแปลงรวม โดยให้ ชุมชนดูแลกันเองจำนวน สิบ พื้นที่ หก จังหวัด แบ่งพื้นที่เป็น เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด แปลง รวม เนื้อที่ทั้งหมด สามหมื่นห้าร้อย ไร่ ประชา ประชาชนได้รับประโยชน์จำนวนทั้งสิ้นประมาณ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
รัฐบาลยังเดินหน้าสร้างความเป็นธรรมให้สังคมโดยการตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนให้บริการแบบเบ็ดเสร็จด้วยความสะดวกรวดเร็วเสมอภาคเป็นธรรมและเป็นสุข นอกจากนี้ยังให้บริการข้อมูลข่าวสารให้คำปรึกษารวมถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วไปช่วยแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนสามารถขอรับการช่วยเหลือจากหน่วยบริการของรัฐได้ที่ศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสายด่วน หนึ่ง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  และอีกแห่งหนึ่งก็คือศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยหรือศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด
สำหรับประชาชนที่อยู่ในต่างประเทศรัฐบาลได้ขับเคลื่อนนโยบายการทูตเพื่อประชาชนโดยสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ทั่วโลกให้การคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศและคนไทยที่ได้รับความเดือดร้อนในต่างประเทศทุกกรณีโดยได้จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมในต่างประเทศณสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ทั่วโลกซึ่งคนไทยในต่างประเทศสามารถติดต่อร้องเรียนผ่านเบอร์ฮอตไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับเรื่องร้องเรียนจำนวนมากและได้ดำเนินการช่วยเหลือแล้วประมาณ ห้าพัน รายรวมทั้งยังจัดตั้งศูนย์ call center และเปิดแอปพลิเคชันไทยกงสุลเพื่อให้บริการข้อมูลด้านการกงสุลแก่คนไทยทั้งในและต่างประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งในยามปกติและเมื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินในต่างประเทศ
รัฐบาลได้จัดตั้งกองทุนยุติธรรมเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างเท่าเทียม กองทุนนี้สามารถช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ด้านค่าใช้จ่ายให้ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอภาค นั่นคือการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลย การช่วยเหลือในการดำเนินคดีทั้งค่าจ้างทนายความ ค่าธรรมเนียมศาล ค่าใช้จ่ายในการตรวจพิสูจน์ ค่าใช้จ่ายที่ให้แก่ผู้ขอรับการช่วยเหลือ เช่นค่าพาหนะ ค่าที่พักนอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายเพื่อคุ้มครองช่วยเหลือให้ได้รับความปลอดภัยจากการก่ออาชญากรรมหรือการป้องกันการถูกปองร้ายเพราะเข้าช่วยเหลือภารกิจของเจ้าหน้าที่รัฐหรือประชาชนเป็นต้น และยังมีการช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือผู้ได้รับผลกระทบจากการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนและการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชนทั่วไปอีกด้วย โดยประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนสามารถขอรับการช่วยเหลือได้จากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกจังหวัดไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่กระทรวงยุติธรรมหรือที่ส่วนกลางเหมือนเช่นเคยซึ่งนั่นทำให้ประชาชนที่ขาดโอกาสที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงบริการของกองทุนยุติธรรมลดระยะเวลาและลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนและการให้บริการการพิจารณาให้ความช่วยเหลือประชาชนทางคดีจึงมีความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น
นะครับพรบกองทุนยุติธรรมนั้นได้กำหนดให้รัฐเอาเงินมาตั้งขึ้นเป็นกองทุนหนึ่งอยู่ที่กระทรวงยุติธรรม แล้วใครที่เดือดร้อนในการดำเนินคดี จำเป็นที่ต้องมีเงินค่าใช้จ่ายในการ จ้างทนาย ในการขอประกันตัว ในการที่จะไปจ่ายพยานให้พยานช่วยมาเบิกความให้ทีเถอะพ่อคุณเอ้ย จนกระทั่งแม้แต่คนที่เสียหายจำเป็นที่จะต้องได้รับการบำบัดเยียวยาชดเชยชดใช้ทำขวัญ เบิกจากกองทุนยุติธรรมนี้ได้พรบกองทุนยุติธรรมมีแล้วตั้งแล้วและมีตัวเลขที่น่าสนใจว่าวันนี้เปิดสาขากิจการทั่วประเทศ ใครอยู่ที่จังหวัดไหนมีปัญหาไปปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดซึ่งเป็นเอเย่นของกองทุนยุติธรรมเขาจะให้ความช่วยเหลือให้
จากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก รัฐบาลได้แต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการเยียวยาด้านการเงินตามหลักมนุษยธรรมแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโดยหลังจากคณะกรรมการชุดนี้ได้กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการให้ความช่วยเหลือพร้อมทั้งนำเสนอคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ใช้เงินงบประมาณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเยียวยาวงเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทโดยมีผู้ได้รับความช่วยเหลือจำนวนแปดร้อยหกสิบสองราย สองปีที่ผ่านมาของรัฐบาลในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมท่านผู้ชมคงจะเห็นผลที่เป็นรูปธรรมบ้างแล้วซึ่งนี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นส่วนในรายละเอียดปลีกย่อยยังคงมีอีกมากมายทีเดียวค่ะ
ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ความยากจน ไม่มีที่ดินทำกิน ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีอาชีพ ความไม่เป็นธรรมและขาดโอกาสด้านต่างๆ เป็นปัญหาที่สะสมมายาวนาน แต่ สอง ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลชุดนี้ได้เข้ามาปรับปรุงโครงสร้างทางสังคมใหม่ เพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้อย่างยั่งยืน ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และนำรอยยิ้มที่ขาดหายไปกลับคืนมาครับ
งาน กฎหมาย ที่ออกมาแล้ว กฎหมายที่กำลังจะออก กฎหมายที่กำลังจะเข้าสภานั้น ทำเอาไว้ให้พี่น้องประชาชนทั้งนั้นครับเพื่อลด ความเหลื่อมล้ำ เพื่อแก้ปัญหาความทุกข์เพื่อให้ท่านมีความสะดวกมีความสบาย และเพื่อให้ประเทศชาติพัฒนาต่อไปได้อย่าง มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน
มันต้องไม่ใช่ว่าเดินคนเดียว พลังรัฐบาลอย่างเดียวไม่เพียงพองบประมาณอย่างเดียวไม่เพียงพอมันต้องมีความร่วมมือจากเอกชน จากประชาชนจากสื่อมวลชน ที่จะทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ว่าอันนี้คืออนาคตของชาตินะแต่สิ่งเหล่านี้นั้นทำคนเดียวไม่ได้ทำเป็นทีมก็ไม่ได้ ประชาชนต้องเข้าใจและช่วยเหลือ และทุกคนต้องอดทนร่วมกัน ขอให้มีความเชื่อใจกัน สิ่งที่เราเราขาดในขณะนี้ คือคำว่า trust ความเชื่อระหว่างกัน ปีเดียว ขอให้เชื่อในรัฐบาล เราจะไม่ทำความเสียหาย เราจะทำให้ดีที่สุด นั่นแหละ
ขอยืนยันว่ารัฐบาลคสช.จะอยู่เคียงข้างท่านเสมอ ขอให้ท่านที่อยู่เคียงข้างกับประเทศไทยไม่ต้องเคียงข้างกับผมเคียงข้างประเทศไทยของท่านร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันในการปฏิรูปประเทศไปสู่ประเทศที่เจริญก้าวหน้าทุกอย่างนั้นเป็นความหวังเป็นความตั้งใจของผมและคอรอมอทุกคน นะของรัฐมนตรีทุกท่านตลอดข้าราชการทุกคนในวันนี้ ผมก็เชื่อมั่นว่าเป็นความหวังของคนไทยทุกคนด้วย ทุกอย่างนั้นจะเป็นจริงได้ถ้าคนไทยทุกคนร่วมมือร่วมใจเดินไปด้วยกัน เราจะต้องเจริญเติบโตและแข็งแกร่งไปด้วยกันนะครับ Stronger Together ความสำเร็จเหล่านี้จะเป็นความสำเร็จร่วมกันของพวกเราทุกคนและของประเทศไทยในอนาคตขอบคุณครับ
อย่ามัวเครื่องคุณฟ้า อย่ามามัวแต่ระดมแค้นดิน ก้าวข้ามความยามหมิ่น มุ่งมั่นตา มสู่ความฝันไกล อย่ามัวเครื่องคุณฟ้า อย่ามามัวแต่ระดมแค้นดิน ก้าวข้ามความยามหมิ่น มุ่งมั่นตามสู่ความฝันไกล